นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ ถึงเวลาปฏิบัติบูชา นั่งสมาธิภาวนา ให้พากันนั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆคน การนั่งขัดสมาธินั้นแสดงความองอาจกล้าหาญ คือแสดงออก ว่าเราจะต่อสู้กับกิเลส ราคะโทสะโมหะให้ได้ชัยชนะ เหมือนอย่างพระพุทธเจ้านั่งสมาธิภาวนาใต้ร่มไม้โพธิ์ พระองค์เอาชนะได้ เราทุกคนก็ได้มาสู่สถานที่ วิเวกภาวนา ถ้ำผาปล่องนี้เป็นที่วิเวกเป็นที่ภาวนา เราทุกคนก็มาถึงสถานที่นี้ และได้ล่ำลองมานานว่าเมื่อใดหนอข้าพเจ้าจะได้ที่เงียบสงัดภาวนา บัดนี้สถานที่ภายนอกนั้นก็เรียกว่าพร้อมบริบูรณ์ ห่างไกลจากที่ชุมนุมชน ไม่มีเสียงรบกวน ที่ว่าเสนาสนะสปายะ ที่โยอาศัยเป็นที่สบาย ก็นับว่าที่นี้ก็เป็นที่สบาย เมื่อเรามาอยู่ในที่สบายจิตใจเราไม่ต้องฟุ้งซ่านรำคาญรั่วไหลไปที่อื่น รวบรวมกำลังจิตกำลังใจ ปล่อยวางเรื่องราวภายนอก จะมีอารมณ์เรื่องราวอะไรขัดข้องสงสัยก็ตาม ไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อเรานั่งขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วหลับตานึกภาวนาพุทโธ พุทโธนี้เป็นคุณพระพุทธเจ้า เรียกว่าพุทธคุณ คุณพระพุทธเจ้า ในพุทธศาสนานี้ถ้าไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาตรัสรู้ในโลก อะไรทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ในประเทศบ้านเมืองเราจะไม่มี วัดวาศาสนาโบสถ์วิหารเจดีย์ ศาลาการประเรียนวิหารเราจะไม่เห็น ไม่เห็นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ห่มผ้า กาสาวพัส ผ้าเหลืองผ้าขาวจะไม่มี ที่เราเห็นนี้ก็คือว่ามาจากพระพุทธเจ้า พระองค์นั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรม รวมจิตรวมใจของพระองค์ ในวันวิสาขบูชาเดือนหกเพ็ญ พระองค์ไม่ปล่อยปละละเลยให้จิตใจ กิเลสนั้นๆเข้ามารบกวนใจของพระองค์ได้ บทภาวนาของพระพุทธเจ้าของเราก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนก็เอาลมหายใจเข้าออกเป็นอุบายภาวนา แต่จิตใจของพระองค์กล้าหาญที่สุด เรียกว่าสละชีวิตสละตาย ถ้าไม่สละตายแล้วมันสู้มันไม่ได้ มารกิเลส กิเลสราคะกิเลสโทสะโมหะมันเป็นเจ้าใหญ่นายโตอยู่ภายในจิตใจของมนุษย์ปุถุชนคนเรา เราต้องลุกขึ้น บำเพ็ญภาวนา อันพระพุทธเจ้านั้นพระองค์เอาชนะได้แล้ว สละชีวิตลงไปได้แล้ว กิเลสความโกรธได้แล้วตัดกิเลสความโลภได้แล้วตัดกิเลสความหลงได้หมดสิ้นแล้ว ละกิเลสพร้อมทางวาสนา ในวันเดือนหกเพ็ญเสร็จเรียบร้อย แต่พวกเราทั้งหลายนี้ยังอยู่ ยังห่วงหน้าห่วงหลังวิตกวิจารไปต่างๆนานา เพราะยังไม่เสียสละเต็มที่ ความจริงก็คือว่านั่งสมาธิภาวนาแล้วจิตใจไม่ควรให้ไปที่อื่น ให้จิตใจน้อมเข้ามารวมเข้ามา ใจคนเราไม่ใช่มันอยู่นอกร่างกายไป ที่เราเห็นต้นไม้ภูเขามัน อันนั้นมันลูกกระตา มันมองออกมาทางสายตา ก็เห็นต้นไม้ภูเขา แล้วใครเป็นผู้มองมาคิดออกมา นั่นท่านเรียกว่าจิตดวงผู้รู้อยู่ในตัวเราทุกคน จงรวมกำลังจิตใจ ให้มาอยู่ในดวงจิตที่รู้อยู่นั้น ดวงจิตที่รู้อยู่นี้มันก็ไม่ใช่ลึกซึ้งจนกระทั่งมองไม่เห็น เราหูดีฟังเสียงได้ยิน เสียงนี้มันจะลอยไปในอากาศกระทบโสตหู ไปรู้ที่จิต จิตนั้นไม่ต้องไปหาเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวรรณะเหมือนคนเหมือนลูกแก้วไม่มี เหมือนเรามองไปในอากาศไม่มีอย่างนั้นแต่มันมีความรู้อยู่ในตัวในใจอันนั้น เวลารวมจิตใจดวงนี้เข้ามาเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวให้ได้เสียก่อน จึงจะรู้จักรู้แจ้งเมื่อภายหลัง ว่ากิเลสนั้นมันซึมซาบอยู่ในจิตใจดวงนี้แหละ กิเลสความโกรธมันก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้ผู้คิดผู้นึกนี่ กิเลสความโกรธความโลภความหลงมันไม่ใช่มากมายมันอยู่ในใจนั่นแหละ ถ้าจิตใจของเราตั้งมั่นลงไป ไม่หวั่นไหว พุทโธลงไปในหัวใจ จิตดวงที่รู้อยู่ที่ไหนก็ตั้งลงไปให้มันมั่นคง ความยึดหน้ายึดตายึดตัวยึดตนไม่ให้มี ตัวตนของเรานี้เพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมประชุมกันอยู่เท่านั้นเอง ไม่ใช่ของเราแท้ เรียกว่ายืมโลกเขามา เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อบำเพ็ญบุญบารมีของเราให้แก่กล้า ทานบารมียังไม่แก่กล้าเราก็จะต้องทำทานบารมี ศีลบารมียังไม่ บริสุทธิ์ยังไม่แก่กล้าเราก็จะได้บำเพ็ญศีลบารมี นับตั้งแต่หลักศีลห้าขึ้นไป เว้นจากฆ่าสัตว์เว้นจากลักขโมยวัตถุเข้าของของบุคคลผู้อื่น เว้นจากประพฤติผิดในกามเว้นจากกล่าวมุสาวาทเว้นจากดื่มกินสุราเมลัย แนวหลักศีลห้าหลักศีลแปดศีล10 227ขึ้นไปเป็นการฝึกจิตฝึกใจ สังวรระวังกายวาจา ได้แล้ว ก็เหลือจิต จิตนั้น มีอารมณ์เป็นเครื่องอยู่ มันอยู่เฉยๆไม่ได้มันมีอารมณ์เป็นเครื่องอยู่ อารมณ์ของจิต มันมีอยู่ห้าอย่าง ได้แก่รูป เมื่อเห็นรูปแล้ว รูปนั้นแหละมาเป็นอารมณ์ในจิต ถ้ารูปดีก็ชอบคอพอใจ ถ้ารูปขี้ร้ายขี้เหร่ก็เกลียดชังอยากจะให้มันตายไปเสีย อันนี้มาเป็นอารมณ์อยู่ในจิต เสียงดีเสียงเพราะก็ชอบใจร้องรำทำเพลง ถ้าเสียงเขาดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้ก็ไม่พอใจนั่นแหละจิตมันมีอยู่ตรงนั้นแหละ กลิ่นเหม็นก็ไม่ชอบถ้ากลิ่นหอมแล้วก็ชอบใจ ถ้าเป็นดอกไม้ก็เอามาดมเอามา เหน็บหูให้มันใกล้จมูก อันนี้มันเป็นเรื่องกิเลสในใจ แล้วใจนี่แหละเมื่อ รสอาหารมันผ่านลิ้น โดยที่ไม่พิจารณาธาตุกรรมฐานอสุภกรรมฐาน ไม่ได้พิจารณาว่าการบริโภคนั้นเพื่อประโยชน์อะไร จิตมันก็มาหลงติดอยู่ในรสอาหารการกิน เวลาเราภาวนานี่เป็นเวลาสงบ เป็นเวลาละวาง ไม่ให้เรื่องเหล่านี้มาเป็นอารมณ์อยู่ในจิต เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบร่างกาย ก็ไม่ให้จิตใจมายินดียินร้าย ที่ท่านให้นึกบริกรรมพุทโธ อยู่ในตัวในใจนั้นเพื่อรวมกำลัง ให้ตั้งมั่นภายในจิตนั้น แน่วแน่มั่นคงไม่ให้หลงไหล มีสติสัมปชัญญะ สติความระลึกได้ สตินี้เป็นการฝึกให้เจริญมากมากแล้วจะไม่หลง สติก็คือจิตใจดวงผู้รู้ที่ว่านี่แหละ ตั้งมั่นลงไปแล้วก็ระลึกไม่ให้มันหลง เวลาร่างกายรูปขันธ์ นั่งสติก็ต้องระลึกอยู่ ว่านั่งแบบไหน สติความระลึกได้ต้องดูตัวเองนั่งให้รอบคอบ จิตรู้จิตรู้ใจอยู่ภายใน ไม่ให้พลั้งเผลอลุ่มหลงมัวเมาไปตาม อายตนะภายนอก คนที่ขาดสติ ไม่ว่านั่งสมาธิภาวนาก็หลับไหลไปก็คือว่าขาดสติ ขาดสมาธิขาดปัญญา ขาดหมดทุกอย่างทุกประการ คำว่าสติความระลึกได้ก็จิตใจดวงผู้รู้อันเดียวนี่แหละ ระลึกขึ้นมา ที่นึกบริกรรมพุทโธก็คือว่าหัดสตินะหัดใจนั้น ให้มีสติระลึกอยู่ไม่หลงไหลไปกับเรื่องใดๆทั้งหมด เตือนจิตใจดวงนี้อยู่ตลอดเวลา ธรรมดาจิตใจคนเรานั้น ท่านเปรียบอุปมาเหมือนอย่างว่าทารกที่เกิดขึ้นมาใหม่ ไม่รู้อะไร ถ้าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าไม่ดูแล ทารกนั้น จะต้องเกิดภัยอันตราย มันยังไม่รู้อะไร พลัดตก คอหัก ที่คนเราเหลือมานี้อาศัยบิดามารดาพี่เลี้ยงนางนมช่วยดูแลให้ มันจะตกเขาก็จับไว้ ไม่ให้ตกไป แต่ว่าเมื่อมันใหญ่แล้ว คนเรามันก็ลืมบุญคุณของผู้อื่นที่เพิ่นดูแลให้ เมื่อเรามาภาวนาก็ให้ตั้งใจขึ้นมาระลึกขึ้นมา ดวงสติคือจิตระลึกอยู่ ท่านให้ระลึกอยู่เรียกว่า สติปัฏฐานสี่ ระลึกพิจารณาอยู่ในกาย ในกายหมายถึง ขาสองแขนสองศีรษะหนึ่งมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ท่านให้เอาสติมาระลึกดูกายนี่แหละ ภายในหนังหุ้มเข้าไปมีอะไร เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ แต่เมื่อเราไม่กำหนดพิจารณา จิตมันก็ประมาทมัวเมา เห็นเป็นของสวยของงามของมั่นคงถาวรแท้ที่จริงไม่มีอะไรเลย